ดูแลกันไปครับสาธุดิบใครมีปัญหาใดๆนะครับ ก็ อยู่โดยเฉพาะที่นี่ก็ค่อนชั่วหน่อยนะครับอบจ.ต้องขอบคุณท่านนายกสุเชษฐ์ ลิ้มกุลนะครับที่ท่านให้สถานที่แต่ก็เป็นบางส่วนเท่านั้นไปพบบุคคลส่วนหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าเหลื่อมๆหน่อยๆครับคือว่าอย่างเช่นตัวเองอยู่ศาลาแดงนะครับพอน้ำท่วมนู่น ไปปักหลักนะครับไปอยู่เขตเทศบาล งงเลยไม่รู้ใครจะช่วยเลยนะเพราะฉะนั้น เวลาเกิดเหตุเนี่ยทางส่วนราชการเนี่ยเขาพยายามจะรวบรวมให้อยู่ในที่เดียวกันนะครับบางคนก็ห่วงบ้านบางคนก็ห่วงหมาบางคนก็ห่วงแมวห่วงผู้สูงอายุห่วงอะไรไปเราก็ค่อยๆบอกนะครับบอกทางพี่ๆมูลนิธินี่ก็ได้นะครับบอกส่วนราชการก็ได้เขาก็จะช่วยรับก็จะส่งมาแต่ถ้าท่านกระจัดกระจายกันอยู่เนี่ยนะครับกระจัดกระจายกันอยู่เหนือบ้างใต้บ้างออกตกมั่งนะครับครอบครัวและครอบครัวใหญ่ การดูแลมันจะไม่ทั่วถึงนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับเพราะว่าราชการหรือว่าท้องถิ่นเราก็มีกำลังไม่มากพอครับที่จะไปดูแลกันทั่วถึงแต่ถ้าท่านอยู่รวมๆกัน
และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะในการ ต้อนรับนะคะสำหรับรัฐมนตรีช่วยว่าการ
ก็ผ่านไปแล้วนะครับเติมราคา อันไหนที่ไม่ถึงก็เติมอีกต่างหากครับ นะพอใจนะ พอใจตบมือหน่อย ไปได้ยัง แกก็อยากไปฉันรู้ ฉันไปก่อนนะ อ้าวของที่ต้อยจัดการเองนะไปแล้วขอบคุณมากไปแล้วขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณมากเส ของที่เหลือฉันก็จัดการเอาเอง
และ
ทำไปเฉพาะคน ควายแม้แต่หมู หมาแมว วันนี้อาหารขาดก็ได้กรมปศุสัตว์มาช่วยอย่างที่เห็นอย่างเนี้ยก็ขอให้กำลังใจทุกคนทำเพื่อพี่น้องประชาชน แล้วท่านจะเจริญเจริญต่อไปครับ นะ ฟังก็สั่งแล้ว ลองยาแห้งลองที่ดีก็สั่งให้เลย
และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของการ แจกของนะคะ
ฟางข้าวอาหารสัตว์นะครับก็เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเขาก็จะจัด
ในส่วนของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้
สรรเป็นแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอแล้วก็ไปมอบให้
ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
เพราะว่าพวกเราคงมากันตัวเปล่าไปก็ไม่ได้เนาะมันลำบากเขาก็ไปหาที่เหมาะๆแจกเดี๋ยวบริษัทท่านก็จะไปนัดทีมนะครับว่า
ซึ่ง มีเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่ประสบภัยนะคะ
ให้ไปรับความตรงไหนไปรับ อาหารสุนัขอาหารแมวตรงไหนนะครับแล้วก็ไปรับในส่วนของ
ในเขตของจังหวัดอ่างทองเนี่ยนะคะมา
ถุงยังชีพนะครับที่เขานัดที่
ร่วมนะคะรับของในครั้งนี้นะคะโดยมีทาง
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
หัวหน้าส่วนราชการนะคะ
ครับ
ต่างๆนะคะเท่าที่เห็นก็จะมีทาง
ส่วนต่างๆแล้วเดี๋ยวผู้สั่งอำเภอจะไปมอบให้ มีชื่อหมดแล้วสบายใจได้
สสพี่ปูนะคะ
ตอนนี้ก็ไปเอาไก่ไปทำกินกันให้มันสบายใจสักมื้อหนึ่ง
หัวหน้าปภ. แล้วก็รวมไปถึง อีกหลาย ๆท่านด้วยกันนะคะ
นะ ฉลองน้ำลงนะ
ใน การนี้นะคะ
เอ๊ะ
ซึ่ง
เมื่อกี้ได้ข่าวแว่วๆว่า
ทาง
ทางชีปะขาวอะไรจะแตกมาหรือเปล่าน้ำ
โดม สำนักงานสำนึกรักบ้านเกิดนะคะ องค์การ
มันก็มาใหม่แล้วนะ
บริหารส่วนตำบล
ใช่ไหมครับข่าวลือนะข่าวลือ
จังหวัดอ่างทองนะคะ ซึ่งนายประภัตร
ดูน้ำอะไรกันระดับน้ำขึ้นมาไหนก็อย่าเพิ่งรีบลงไป
โพธสุธนนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เดินทางนะคะ
นะ ข่าวจริงใช่ไหมเนี่ย
ขณะ ที่รถยนต์นะถึงอาคาร
เอาละครับชีปะขาวป่ะตรงนั้นน่ะ
โดมนะคะสำนึกรักบ้านเกิดค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองนะคะซึ่งนาย
เป็นข่าวที่ชาวบ้านเขาเล่ากันมานะครับว่าแถวชีปะขาวน้ำแตกมาแล้ว
รังสรรค์จันเจริญนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองให้การต้อนรับ
นะ เพิ่งจะลงมาสักหน่อยเลยจะขึ้นอีกแล้ว
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
เทวดาฟ้าดินไม่เรื่อง
แล้วก็ กล่าวเชิญในส่วนของ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถวาย
ใครยังไม่ได้รับไก่ครับ ไป
สักการะเบื้องหน้านะคะพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ
เป็นไงครับอยากกลับบ้านกันหรือยัง อยากกลับยังอาหารสัตว์ ครับหญ้าฟางเดี๋ยวทางเกษตรส่วนอำเภอจะไปมอบให้
ในการนี้นะคะก็มีทาง
ถุงยังชีพบริษัทอำเภอจะไปมอบให้
ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะคะก็ได้มอบหญ้านะคะพระราชทาน
ครับ ในส่วนของพวกเรา นะครับก็กลับไปดูแลสัตว์ของเรา
เป็น หญ้าแพงโกล่านะคะจำนวน 450 ก้อนค่ะน้ำหนัก
จำไว้นะครับ ถ้า
9,000 กิโลกรัมด้วยกันนะคะ
สัตว์ของเราตายนะครับหรือว่าได้รับผลกระทบถ่ายรูปไว้ก่อนดีกว่า
จากนั้นก็มีทางไก่สดแล้วก็อาหารหมาแมว
นะครับ
2,000 กิโลกรัมนะคะ
เผื่อมันจะสูญหายไปบ้างนะครับสูญหายหรือว่าตายเนี่ยช่วยเหลือนะครับ
อาหาร โคนี่จำนวน 2,000 กิโลกรัมด้วยกันค่ะ แล้วก็มีอาหารไก่นะคะ
แต่ถ้า
2,000 กิโลกรัม
ยังมีชีวิตอยู่ก็ดูแลกันต่อไปเพราะสัตว์เราถึงรัฐบาลจะช่วยเหลือก็ไม่คุ้มนะครับดูแลไม่คุ้ม
ฟางข้าวนะคะจำนวน 100 ก้อนค่ะแล้วก็ รวมไปถึง เครื่องยังชีพของถุง200ก้อนด้วยนะคะซึ่ง
พวกเราพร้อมจะกลับบ้านหรือยังครับ
มีทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
พร้อมแล้ว
ภาพในครั้งนี้ค่ะ
นะครับอันนี้เลยนะครับมีความสุข
ก็เสร็จสิ้นกันไปนะคะสำหรับ
นะ
ภารกิจในครั้งนี้นะคะ
ทำตัวให้มีความสุข
ซึ่ง
นะอยู่กับน้ำขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับขอบคุณผู้ใจบุญขอบคุณสำนักงานปศุสัตว์เขตหนึ่งขอบคุณท่าน
มีทางรัฐมนตรี
ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคณะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทั้งสองท่าน ญาติเดี๋ยวผู้สักคณะจะมอบให้ครับ ถ้าใครยังไม่ไปก็ลองไปหาเขาดูประสานดูนะบางทีเราอยากจะได้ด่วนก็ไปหาเขาดู ถ้าเรามีรถมารับไปก็นะครับ อยู่อำเภออะไรอ่ะ โพทองเนี่ยโพทองเราภาษาอำเภอเนี่ยคุยกับท่านเลยคุยกับท่าน วิเศษชัยชาญวิเศษชัยชาญ เอาเลยครับ เอาแจกฟางเลยนะครับอำเภอไหนที่จะรับฟางนะครับรออยู่แป๊บนึงครับ เดี๋ยวทางบริษัทอำเภอท่านพร้อมแล้วจะมอบฟางเลยนะครับ ฟางครับ ฟางจะมอบให้เลยครับเกษตรกรที่เลี้ยงวัวนะครับ คนที่มีวัวมีแพะรอรับฟางก่อนนะครับคนที่มีวัวมีแพะ รอรับฟางก่อนครับ รอรับฟางเลยนะครับรอรับฟางเลยทุกอำเภอนะครับ วัวแพะรอเลย รอรับฟาง